นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับเห็นไหมครับปูดมากอันนี้ปูดหนักกว่าเมื่อกี้ ทำท่ามันจะหลุดไม่หลุดแหละแต่ก็ยังอยู่ มันก็ สวัสดีครับทุกท่าน วันก่อนเราก็คุยกันถึงเรื่องการเลือกซื้อ กิ่งตอน แล้วก็ต้นพร้อมปลูกสำหรับมือใหม่ไปแล้วนะครับ วันนี้ ก็ยังเหลืออีก ประเภทหนึ่งนะครับสำหรับกิ่งพันธุ์หรือต้นพันธุ์มะเดื่อฝรั่งก็คือ ต้นที่ เกิดจากการเสียบยอดหรือติดตานะครับ ไม่ว่าจะเป็น จากตอ อิลักกี้ตอมะเดื่อฝรั่งอื่นๆตออิตาลีป่าหรือว่า ตอ มะเดื่อพื้นบ้านของเราหรือตออุทุมพรนั่นเองนะก็ มีข้อสังเกตสำหรับมือใหม่ที่จะเลือกซื้อนะครับเพื่อ ลดความสูญเสียนะครับพูดง่ายๆเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับ การปลูกมะเดื่อฝรั่ง ไม่ว่าจะเลือกซื้อชนิดไหนก็ล้วนแต่มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยให้ฟังนะครับสำหรับมือใหม่ ถ้าท่านจะเลือกซื้อต้นพันธุ์มะเดื่อฝรั่งนะครับที่ เป็นต้นพันธุ์ที่เกิดจากการ เสียบยอดก็ดี หรือติดตาก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ บนตออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมี ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับจากประสบการณ์ของผมที่ ทำมานะครับก็เดี๋ยวก็จะพาไปแนะนำเป็น จุดๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการ เสียบยอดติดตาบนตอ ที่มี รากแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนสภาพ ดินได้ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถลดการสูญเสียจากราก จากโรครากเน่าโคนเน่าได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับที่จะพามา ชมหรือแนะนำสำหรับมือใหม่เนี่ยก็คงแบ่งเป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือ ตอที่เป็น เรียกอะไร ตอมะเดื่อฝรั่งด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ตออิตาลีป่าตออุทุมพรก็ไม่ใช่ ตออิรักกี้ตอออสเตรเลียหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนั่น ประเภทหนึ่งแล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือตอ มะเดื่อฝรั่งเสียบบนยอดมะเดื่อพื้นบ้านเราก็คือตออุทุมพรนะครับเนี่ยต้นเนี้ย อันนี้เป็นต้น ข้างล่างเนี่ยเป็นมะเดื่ออุทุมพรที่ผม เสียบเองนะครับปลูกไว้ข้างบนนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งพันธุ์บาโลเน่ครับ ก็ จะพาไปดูก่อนว่าการเลือกซื้อ ต้นพันธุ์มะเดื่อฝรั่งที่เสียบยอดบนตอมะเดื่ออุทุมพรหรือมะเดื่อพื้นบ้านเราเนี่ย จะ มีข้อสังเกตยังไงบ้างที่จะลด ความเสี่ยงนะครับหมายถึงว่าลดความเสี่ยงลง ที่ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกบ่อยๆนะครับว่า ทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเสียบตออะไรแล้วแต่มีความเสี่ยงทั้งสิ้น ก็ไปดูกันครับ ที่ผมนำมาแนะนำตอนนี้นะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้ ก็มีการนำมาจำหน่ายกัน ค่อนข้างแพร่หลายนะครับ สำหรับมะเดื่อฝรั่งเสียบยอดบนตอมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยแล้วก็มีหลายรายที่ เสียบเสร็จก็นำออกมาขายเลยนะครับหมายถึงว่า มันยังเล็กๆอยู่อย่างนี้ นี่ซึ่งยังเล็กมากอันนี้ผมเสียบเอง เสียบไปได้ ประมาณเดือนหนึ่งครับอันนี้ ซึ่ง ยิ่งเล็กมากเท่าไหร่นะครับโอกาสเสี่ยงยิ่งสูง อย่างเช่นอันเนี้ยเดือนหนึ่งได้แค่เนี้ย เวลาเขา เสียบเสร็จเขานำมาจำหน่ายเนี่ย ก็จำหน่ายราคาไม่แพงนะครับราคา ค่อนข้างที่ คนซื้อเห็น คนอยากปลูกเห็นนะมือใหม่เห็นก็ตาลุกแล้วครับว่าโอ้ถูกดีจังเลย ก็ทำไงครับก็เอฟสิครับ ทีนี้ โดยลืมคำนึงไปว่า มันมีความเสี่ยงสูง นะครับทั้งที่เจ้าของ คนขายเขาก็บอกแล้วมันเสี่ยง แต่ว่า อย่างว่าแหละครับคนเราเห็นของถูกก็อยากได้แล้วกัน นี่โอกาสแต่มันไม่แน่อย่างเนี้ยขนาดนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ว่าถึงจะยอดจะพุ่งดีสวยอย่างเงี้ย อาจจะผ่านไป 2-3 เดือนก็ไม่ไปต่อแล้วก็มีนะครับ เท่าที่พบก็มีเยอะมาก ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ สำหรับมือใหม่ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าไม่อยากสูญเสียหรือไม่อยากเสี่ยงจนเกินไปก็ ควรหลีกเลี่ยง ต้นเสียบยอดที่ เพิ่งเสียบใหม่ๆนะครับ เนี่ย เสียบยังไม่ได้แกะพลาสติกเนี่ยครับ ไม่แกะเทปเนี่ย เป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะลองเสี่ยงดูก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ถือเป็น เขาเรียกอะไรอะ ความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ซื้อหวยแหละอาจจะลองเสี่ยงดวงดูก็แล้วแต่อันนั้นก็ ไม่ว่ากันนะครับแต่ที่จะมาแนะนำนี่คือแนะนำสำหรับท่านที่ ไม่อยากจะสูญเสียนะครับ คือลดการสูญเสียของท่านก็ พิจารณาดูนะครับ ก็พูดง่ายๆคือถ้าเป็นลักษณะนี้เขาเอามาจำหน่ายเนี่ย ผ่านเลยครับ อย่างเล็กๆอย่างเงี้ย ผ่านไปเลยครับไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่า มันยังมีอีกเยอะและโอกาสอีกเยอะเพราะเราซื้อไปเนี่ยจริงอยู่เขาขายถูกๆ300 400แต่ถามว่าถ้าซื้อมาแล้วมันไม่รอด อยู่มาสักเดือน2เดือนแล้วมันก็จอดไม่ไปต่อเงี้ยท่านจะทำยังไง อย่างนี้นี่ดูอันนี้ครับ อันนี้ที่แรกก็ติดดีนะครับ อันนี้ กี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่เดือน1มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา ประมาณ6เดือน 5-6 เดือนนะครับเนี่ยตอนแรกพุ่งดีมากเหมือนจากลักษณะนี้นะครับนี่ผ่านไป 5-6 เดือน เสร็จแล้วไปไม่รอด หยุดหมดเลยนิ่ง ไปแล้ว นะครับ นี่6เดือน ไอ้1เดือนยังเห็นเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยพอ6เดือนประมาณ6เดือนกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับเสร็จทำไงทีนี้ ไปต่อไม่ได้แล้วครับ แต่ถ้าใครพอจะมีฝีมือก็สามารถจะตอนออกไป หรือตัดไปเสียบยอดอย่างอื่นก็ได้ครับแต่นี้ผมไม่ได้มีเวลาก็เลยเอาปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปออกไปที่หลังนะครับ ทีนี้ เราจะสังเกตยังไง มาดูอันนี้ อันนี้ผมก็เสียบเอง นะครับ นี่เสียบไว้ ประมาณพอๆกันนะเดือน 12ปีที่แล้วธันวา ก็ประมาณ6เดือนเหมือนกัน6เดือน เนี่ย ถ้าจริงๆแล้วถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ ควรจะได้แผลลักษณะนี้แล้วนะครับ เนี่ย ก็คือ อันนี้ก็ถึงว่าไม่ถึงก็ดีที่สุดนะครับแต่ว่าพอประมาณใช้ได้ หมายถึงว่ามันจะเรียบรอยต่อจะค่อนข้างเรียบแล้วก็ ไม่ปูดไม่บวมนะครับอันนี้ใช้ได้ ประมาณนี้ แล้วระยะเวลาจากการ เสียบ ถึงเวลาที่ ออกจำหน่ายเคลื่อนย้ายเนี่ยอย่างน้อยที่สุดประมาณ5 หรือ 6 เดือนครับควรจะแกะเทปแล้วนะครับอย่างนี้อันนี้6 เดือนกว่า เนี่ย มันก็ยังโอเคดูได้ถึงจะต่อไม่สนิทแนบเนียนนะแต่ว่ายังสวย ครับเมื่อกี้เราไปดู ไอ้ต้นที่มันเสียบแล้วสวยนะครับรอยเนี้ยบเมื่อสักครู่เนี่ยไปแล้ว ทีนี้มาดูว่า อันไหนที่ดูแล้วมันไม่ดีนะครับ นี่ครับอย่างเงี้ย ถ้ากิ่งที่เสียบยอดต้นเสียบยอดเนี่ยดูแล้วมีต้นต่อกับไอ้ที่เสียบมันปูดๆบวมๆขรุขระ ไม่เรียบอย่างเงี้ยผ่านเลยครับ เพราะว่าในรอยปูดเนี่ยข้างในเนี่ย อาจจะมีปัญหาแล้วไม่ใช่อาจมีปัญหาแล้วครับ หนึ่งอาจจะมีเชื้อโรคอะไรเข้าไปอยู่แล้ว ทำให้เกิดปฏิกิริยามันก็เลยพองออกมาสอง ท่อน้ำเลี้ยง ไม่สนิทแน่นอนครับขณะนี้ มันถึงปูอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ทำเองแต่ก็เลยไม่เดือดร้อนอะไรก็ปล่อยไว้เนี่ย ถ้ามันไม่รอดก็ ว่ากันใหม่ แต่ทีนี้ในกรณีที่ซื้อไปเนี่ย ท่านอาจจะต้อง เสียเวลาแหละนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูก่อน บางทีมัน อาจจะอยู่ได้กับท่านได้ไม่นานแต่ต้นนี้อยู่ประมาณ เกือบปีแล้ว ถือว่าโอเคนะครับต้นใหญ่ เลี้ยงมาจนไปเรื่อยๆนี่ทำเองก็เลยไม่ต้นนั้นเท่าไหร่ แต่สำหรับที่ท่านที่จะซื้อไปเนี่ยขอให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ต้นเล็กๆถ้ามันปูดอย่างเงี้ย เสียบใหม่ๆก็ต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กถ้ามันรอยแผลไม่สนิทนะครับปูดอย่างเงี้ยไม่เอา ผ่านเลยครับ ต้นนี้ไม่เอาเลยผ่านทันทีถ้าเป็นลักษณะนี้เห็นไหมนะครับ ปูดอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับเห็นไหมครับปูดมากอันนี้ปูดหนักกว่าเมื่อกี้ ทำท่ามันจะหลุดไม่หลุดแหละแต่ก็ยังอยู่ มันก็แสดงว่ามีอะไรผิดปกติข้างในนี้ ซึ่งอนาคตแน่นอนแล้วครับไปไม่รอดไม่โต ระยะแรกอาจจะโอเคอยู่ แต่ผ่านไปเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับ เพราะมันจะโตขึ้นเรื่อยๆอันนี้จะไม่โตเนื่องจากการเชื่อมต่อมันไม่ดี ที่โตเนี่ยอาจจะมีอะไรอยู่ข้างใน ทำให้เกิดปฏิกิริยามันก็เลย สร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาเยอะแยะคุมไปหมดนะครับเนี่ยอยู่รอบเลยปูดมากเลย เห็นไหมครับ ไม่รอดแน่นอน ทางบนมาดูต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับอันนี้มันอยู่ในกระถางอยู่ในง่ายไปง่ายที่ ลงดินมันค่อนข้างรกผมเลยไม่ได้พาไปดู ก็พูดง่ายๆก็คือ มันจะต้องเรียบอย่างนี้ครับรอยต่อถึงจะไม่เรียบสนิทแต่ก็ต้องเรียบมาก ค่อนข้างจะ สนิทดีนะครับก็โอเค แต่อันนี้ มันแตกกิ่งด้านนี้ออกมาเพิ่มมันเก่าไม่ดี ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคละใหญ่โต รอยต่อใช้ได้นะครับก็เนี่ยง่ายๆนะครับพิจารณาแค่ตรงนี้ อันดับหนึ่งเลยก็คือหลีกเลี่ยงต้นเล็กๆนะครับหมายถึงว่าต้นเล็กๆอย่างที่พาไปดูเนี่ย อันดับหนึ่งเลยก็คือหลีกเลี่ยงต้นเล็กๆนะครับเล็กๆอย่างนี้ ที่เสียบใหม่ๆรอยเทปไม่ได้แกะเนี่ย หลีกเลี่ยงเลยนะไม่ต้องสนใจเลย อันนี้ถึงว่ามันจะยาวเพราะมันพุ่งดีตอมันใหญ่ มันก็เลยพุ่ง แต่ว่าอายุมันแค่เดือนเดียวนะครับ ไม่ได้ ให้หลีกเลี่ยงไปเลยประเภทนี้ครับต้นเล็กๆ ถ้าเป็นไปได้นะครับให้ดูตรงนี้ก่อน ถ้ามันเริ่มแก่แล้วก็โอเคนะครับก็ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ ที่ให้ดูมาสักครู่นี้ ครับอันนี้เลี่ยงนะครับ สำหรับ ต้นเสียบยอดบนตอ อุทุมพร ถ้าเป็นลักษณะนี้อย่าเพิ่งซื้อรอไปก่อน ก็พอดีช่วงนี้ไม่มีต้นที่มัน เสียบใหม่ๆแล้วก็ อายุ กลางๆได้นะก็มีอายุเยอะแล้วอย่างต้นนี้ 6-7 เดือน ก็ง่ายๆครับ ไอ้ต่อเขียวๆเมื่อกี้ไม่ได้ให้มันเปลี่ยนสีก่อนนะพูดง่าย พอละรอยต่อเขาแกะเทปแล้วเขาดูแผลเขานะครับ แผลเรียบเนียนแล้วก็เขาแกะเทปแล้ว แล้วก็ ยอดที่งอกออกไปอ่ะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้ว ครับ อย่างน้อยๆก็ 5-6 เดือน ขึ้นนะครับงั้นก็มีโอกาสรอดสูง แค่บอกว่ามีโอกาสรอดสูงนะครับไม่ได้รอด 100% ต้องไปเสี่ยงเอา ก็อย่างที่ผมบอกมันมีความเสี่ยง ก็พิจารณานะครับ อันนี้ สำหรับ มะเดื่อฝรั่งบนตออุทุมพร ครับสำหรับไอ้ตอ ลักกี้ตอป่าหรือตอมะเดื่อฝรั่งอื่นก็เหมือนกันนะครับพิจารณาไม่แตกต่างนะครับ อันนี้ก็ อะไรล่ะ BFF นะครับ BFF บนตอออสเตรเลีย ตั้งแต่เดือนอะไรดูสิ เดือน 5 6 7ประมาณเดือนกว่านะครับ ในตออสเตรเลีย เหมือนกันครับพิจารณาหลักการเดียวกันนะครับ เล็กๆนี้ไม่เอา นะครับ ไม่เสี่ยง รอให้มันใหญ่ก่อน พูดง่ายๆก็คือรอจนไอ้ที่งอกขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยก็เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนลงสีประมาณนี้ถือว่ายังโอเคมีโอกาสรอดอยู่ นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ3ประมาณพอๆกันนะ 4-5 เดือนประมาณนี้ แต่ให้ปลอดภัยก็ผมว่า6 เดือนไปแล้วปลอดภัยสุดนะครับ ถึงจะไม่ปลอดภัย 100% แต่ก็ยังดีกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันติดสนิทดีแล้วนะครับ ครับพอดีผ่านมาต้นนี้ อันนี้เป็นตอยลักกี้นะครับข้างล่างลักกี้ข้างบน เป็น BFF Black Favorite Fit นะครับ ก็ ขนาดนี้ก็ไม่ไหวครับ อันนี้เสียบเองเหมือนกันรอยต่อไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ปูดๆบวมๆถึงกิ่งจะแก่แล้วนะครับแต่ว่า คิดว่าน่าจะ ไปไม่รอดเท่าไหร่นะครับก็พอถูๆไถๆนี่ทำเองก็เลยไม่เดือดร้อนอะไรนะครับ ลักษณะนี้ถ้าดูข้อต่อแล้วเป็นอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้เริ่มออกลูกมาแล้วยอดไม่ไปแล้ว ผ่านไปกี่เดือนแล้วเนี่ย6 เดือน 5-6 เดือนนะ แก่แล้วครับกิ่งแก่ อันนี้ก็ น่าจะไปไม่รอดนะครับไปต่อไม่ไหวแล้ว แต่ว่ามียอดมีแก่แล้วแต่ผมจะเอาไปเสียบต่อ นี่ครับต้องขนาดนี้ อันนี้มันแตกออกมาผมก็เลยตัดออกไปตัดจากต่ออันนี้เป็นตออิตาลีป่านะครับเนี่ยรอยต่อมันค่อนข้างเนียบหน่อยอันนี้ซื้อเข้ามานะครับต่อเป๊ะเลย พออยู่ๆมันแตกกิ่งนี้มาเผลอเดียวๆมันก็ใหญ่ผมก็เลยตัดออก แล้วก็ทา ฟินโคดไว้นะครับอันนี้เป็น อิตาลีป่านะครับเดี๋ยวไปดูต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นตอยลักกี้ครับอันนี้ลักกี้ นี่ผมก็เสียบเองนะครับ เอาจินโอเฟนมาเสียบไว้ รอยต่อก็เนียนอย่างนี้นะครับโอเค ที่จริงมีหลายต้นนะครับผมเสียบไปเองแต่มันอยู่หลังบ้านโน้นมันช่วงนี้ค่อนข้างรก ฝนก็ตกเยอะก็เลยไม่ได้ไปดูพามาดูแค่นี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าพิจารณา จะรับจริงๆนะครับสำหรับ มะเดื่อฝรั่ง ที่เสียบยอดนะครับต้นเสียบยอดหรือติดตา ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับท่านที่ มือใหม่สำหรับมือใหม่ท่าน ที่เป็นมือใหม่แล้วก็สนใจที่จะ ปลูกมะเดื่อฝรั่งโดยใช้ ต้นที่เป็นต้น เสียบยอดหรือติดตาไม่ว่าจะตอทุมพร ตออะไรก็แล้วแต่นะครับมะเดื่อฝรั่งตออิลักกี้ตอป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ ขอให้พิจารณาดีๆนะครับอย่างที่ผมได้แนะนำไปนะครับเพื่อลดความเสี่ยง เพราะว่า ต้นพันธุ์ที่มาจากการเสียบยอดติดตาเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาสูงนะสูงกว่าต้นที่มาจากต้นกิ่งชำ หรือกิ่งตอนนะครับ มันก็ ถ้าเสี่ยงมาก สูญเสียมันก็ไหลอยู่นะครับ ต้นหนึ่งไม่ใช่ถูกนะครับ ปัจจุบันนี้ ต้นที่ใช้ได้เนี่ย ราคามันก็อยู่ที่ 700-800 แล้วนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ ก็จะเป็นต้นที่เขาเสียบใหม่ๆก็ไม่พิจารณา ไม่แนะนำนะครับพูดง่ายๆเพราะจะเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกครับ ก็คือราคาสูง มันใช้เวลานานราคามันเลยสูง แต่โอกาสเสี่ยงก็เหลือน้อยลงนะครับก็พิจารณากันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ